สวัสดีค่ะ พบเจอกับมีสโมอีกแล้วนะคะเนาะชื่นชอบวิดีโอของมีสโมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องยูซีมีสโมด้วยนะคะ มื้อนี้มีสโมกับสิ
พ่อไลน์
มีโอกาสบินไปประเทศฝรั่งเศสเนาะค่ะมีสโมมีโอกาสบินกลับประเทศฝรั่งเศสเนาะค่ะรู้สึกว่าไฟล์บินของมีสโมที่มาจากประเทศไทย วันที่ห้าพฤษภาเนาะจ้าไฟล์บินที่สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีเนาะจ้าเนาะ ว่างมากๆเลยค่ะ เครื่องบินที่มีสโมใช้บริการนี่เป็นเครื่องบินลำใหญ่มีสโมรู้สึกว่ามันเป็นคล้ายๆกับเครื่องบิน cargo แหมจ้า
คิดถึงลูกไหม
ที่แบบว่า ขนส่งสินค้าข้างล่างไหมค่ะเน้นที่การขนส่งสินค้าแหมจ้ะ แล้วก็ข้างบนก็คือว่าว่าเป็นลูกเรือเป็นผู้โดยสารนิดๆหน่อยๆจ้ะหมายถึงว่าแต่ถ้าเกิด
เอาอ่ะไปมากเลยถามว่าคิดถึงลูกไหม
หมายถึงว่าเอาเครื่องบินลำใหญ่ๆของเรานี่
แม่ถามเขาสิ
บินไปมันก็มีสโมคิดว่าเขาเจ้าน่าสิบ่คุ้มจ้ะ
คิดถึงลูกไหม
มีสโมมีความรู้สึกว่ามันคือเครื่องบิน cargo แหมจ้ะแต่ว่ามีสโมก็มีความรู้สึกซื่อๆเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะว่างมากๆเลยจ้ะผู้โดยสารน้อยมากๆเลยจ้ะ ตามที่มีสโมสอบถามมาเนาะจ้ะว่าผู้โดยสารบินไปไสแหน่มีสโมได้ถามสองท่านเนาะจ้ะเนาะท่านหนึ่งไป
ปรากฏว่า
ท่านหนึ่งไปเยอรมันจ้ะอีกท่านหนึ่งไปอิตาลีมั้งจ้ะ
ปรากฏว่ากลายเป็นว่ายุไปบอกคุณพ่อ
แล้วก็มีสโมมาฝรั่งเศสเนี่ยคือแบบกระจายไปเนาะจ้ะเนาะ
มาบอกพ่อ เจอพ่อเมื่อวาน แล้วคุณพ่อถามว่า
แล้วมีสโมก็สิไปต่อเครื่องอยู่อยู่โดฮาเนาะจ้ะเดี๋ยวเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า
อะไรนะ
สิมีผู้โดยสารเข้าประเทศฝรั่งเศสหลายบ่จ้ามื้อนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าประเทศฝรั่งเศสได้ ปิดประเทศไปเรียเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ทำไม
แล้วก็ก่อนขึ้นเครื่อง ทางสายการบินก็ให้มิสโมกับลูกสาวนี่
ใครที่เขา เขากลับ
เอกสารมาสามแผ่นเนาะจ้ะเนาะเอกสารที่เราสิเข้า สิเข้าประเทศฝรั่งเศสเพิ่นก็ถามว่ามิสโมสิไปไสมิสโมก็บอกเพิ่นว่ามิสโมสิไปประเทศฝรั่งเศสเนาะค่ะ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ให้เอกสารมาสามแผ่นหนึ่งเอกสารเกี่ยวกับตัวเราขออนุญาตเข้าเมืองสองเอกสารเกี่ยวกับไฟล์บินเนาะค่ะปกติสิบ่มีเอกสารเกี่ยวกับไฟล์บินเนาะค่ะเอกสารนี้สิถามว่าเราเป็นไผเราชื่อจั่งใดเรามาแต่ไส สัญชาติอิหยังพาสปอร์ตเบอร์หยังเนาะจ้ะเนาะเครื่องบินน่ะ ใช้บริการสายการบินหยัง แล้วก็ ที่นั่งในสายการที่นั่งในเครื่องบินที่นั่งในสายการบินที่มิสโมโดยสารมาน่ะที่นั่งอิหยัง แล้วก็ มิสโมบินมื้อใด ไปประเทศใด ต้นทางประเทศใดเนาะจ้ะถามละเอียดมากเลยจ้ะในช่วงนี้ก่อนที่มิสโมเดินทางกลับมาจากประเทศฝรั่งเศสบ่มีเนาะค่ะเอกสารตัวนี้แต่ว่าณเที่ยวนี้ที่มิสโมสิบินเข้าประเทศฝรั่งเศสนี่เอกสารเยอะมากเลยจ้ะสำหรับที่เราสิได้เซ็นเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เอกสารหลายอย่างนี่สิเป็น สิเป็นเอกสารสิเป็นภาษาอังกฤษเนาะค่ะเนาะก็ยากสำหรับมิสโมหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะบ่น้อยล่ะจ้ะยากสำหรับมิสโมหลายเติบล่ะจ้ะเพราะว่ามิสโมต้องกรอกเอกสารเป็นภาษาอังกฤษเนาะค่ะเนาะภาษาไทยมิสโมก็เขียนผิดเขียนถูกแล้วเนาะจ้ะอันนี้ให้มิสโมกรอกเป็นภาษาอังกฤษเนาะค่ะเนาะ ตอนเช็กอินคือกันจ้ะเราก็ได้กรอกคือกันว่าเราชื่อหยัง เบอร์โทรอิหยัง ก่อนที่เราสิเอากระเป๋าไปชั่งน้ำหนักนะจ้ะ แล้วก็พาสปอร์ตเบอร์หยัง แล้วก็อีเมลที่ติดต่อได้ เบอร์ที่ติดต่อได้ ประเทศปลายทางเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ให้เรากรอกคือกันเนาะค่ะเนาะ
Uh, good evening, uh, ladies and uh, gentlemen.
โอเคค่ะ เดี๋ยว ติดตามรับชมกันเลย
This is your captain speaking.
ค่ะเนาะว่าฮอด
My name is Javier.
โดฮาแล้วมันสิ ยากหรือมันสิง่ายเนาะค่ะเนาะใน
On behalf of Qatar Airways and all the crew, I would like to welcome you on board this Boeing triple seven flight Q R eight three nine to Doha Hamad International Airport.
การไปเนาะจ้ะเนาะ ในการ ต่อ ต่อ เครื่องเนาะจ้ะไป ประเทศฝรั่งเศสเนาะค่ะ โอ เคค่ะ ไปค่ะ
Beside me here on the flight deck is uh, First Officer Said, and looking after your safety and comfort in the cabin today is our cabin service director.
ไปกับมิส โม ตอนนี้รู้สึกว่า เครื่องบินสิเริ่มออกแล้ว จ้ะ อันนี้ก็อาหารบนเครื่องเนาะค่ะ ของของลูกสาวมิสโมก็น้ำแอปเปิลจ้ะของมิสโมน้ำบักม่วงเนาะค่ะเนาะแล้วก็ได้ขนมปังมาคนละก้อน อันนี้ก็คือ ลูกของมิสโมกินผัดไทยจ้ะมันเพิ่นมีผัดไทยนำเนาะค่ะเนาะนี่คือหน้าตาของผัดไทย มิสโมกินเนื้อค่ะ สตูเนื้อจ้ะคล้ายๆกับ แกงมัสมั่นล่ะจ้ะมิสโมว่ามัสมั่นไทยแลนด์เรานี่ล่ะค่ะอาหารมีให้เลือกเนาะค่ะ หลากหลายอยู่ค่ะ มีมีมีสามถึงสี่เมนูเลยจ้ะมื้อนี้มีสามเมนูค่ะ อันนี้ก็คือช้อนส้อมค่ะ ลูกสาวมิสโมก็เริ่มหิวข้าวแล้วจ้ะ บินมาได้ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วจ้ะ ช้อนส้อมน่ารักมากค่ะ พริกไทยลูก ทั้งพริกเกลือทั้งพริกพริกไทย
อันนี้อ่านออก
ช้อนส้อม มาจ้ะมากินข้าวกับมิสโมเด้อ อันนี้เสิร์ฟอาหารครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวไฟต่อไปก็สิได้อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าอาหารน่าทานบ่เดี๋ยวมิสโมซิมก่อนว่าว่ามันเป็นตากินบ่เนาะจ้ะเนาะอืมคล้ายๆกับมัสมั่นบ้านเราจ้ะคล้ายๆกับสตูล่ะจ้ะมิสโมจำบ่ได้ว่ามันชื่ออิหยังอืมอันคือเอิ้นว่าอิหยังก่อจ้ะมัสมั่นล่ะจ้ะคันให้มิสโมเว้าเนาะคือมัสมั่นบ้านเรานี่ล่ะเดี๋ยวมิสโมให้ลูกสาวมิสโมมิสโมให้ลูกสาวมิสโมลองมาก่อนเอาลูกอะซิมเบิ่งแซ่บบ่เนื้อเปื่อยเด้มัสมั่น
คล้ายๆกับสปาเกตตี
เออ ลูกสาวมิสโมคือจั่งอั่นคาโบนาร่าจ้ะคาโบนาร่าหรือโบโลเนสซอสสปาเกตตีแม่จ้ะโบโลเนส
มีมันทอดค่ะอีหลากินของแม่ปะ บ่กินค่ะ กินผัดไทย มันฝรั่งนึ่งค่ะ กับแครอท มิสโมขออนุญาตกินข้าวก่อนนะจ๊ะเนาะข้าวแลง น้ำผลไม้ค่ะ ตอนนี้ทุกคนได้รับอาหารแล้วค่ะเนาะ
มิสโมก็ได้เดินทางมาถึง โดฮาจ้ะประเทศกาตาร์จ้ะสนามบินโดฮาประเทศกาตาร์เนาะจ้ะเนาะ ชื่นชอบวิดีโอของมิสโมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องยูซีมิสโมด้วยนะคะ ตอนนี้มิสโมกะเป็นช่วงที่ว่า เปลี่ยนเครื่องค่ะ ตอนนี้ มิสโมมาถึงอยู่นี่สี่ทุ่มเศษๆเนาะค่ะ เครื่องของมิสโมที่สิไปชาเดอโก ปารีสชาเดอโก ตอน ตีหนึ่งยี่สิบห้าจ้ะ เบิ่งเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะจ้ะเนาะ โควิดเป็นเหตุสังเกตได้เนาะค่ะเนาะประโยค ประโยคฮิตติดฟิตเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมิสโมสิพาย่างไปเรื่อยๆ gate ของมิสโมยังบ่ขึ้นค่ะ เพราะว่ามิสโมมาเร็วเกินไป ต่อเครื่องสามชั่วโมงจ้ะ ที่จริงมิสโมสิได้บินวันที่สิบห้ามีนาจ้ะ แต่ว่ามิสโมขอเขาเปลี่ยน เปลี่ยน flight จ้ะ เปลี่ยนตั๋วเครื่องบิน บริการของสายการบินแอร์กาตาร์เปลี่ยนฟรีนะคะ ในขณะนี้ สมาชิกท่านใดที่อยากเดินทางเร็วขึ้นหรือว่า ยืดยืดระยะเวลาในการเดินทางอะ ตอนนี้มิสโมก็ได้มาถึง gate ของมิสโมแล้วนะคะ เอ เก้าจ้ะ โอ้ ส่วนสิย่างมาฮอดไกลแรงจ้ะ เบิ่งเด้อค่ะ ตอนนี้รอเครื่องอยู่จ้ะ รอเครื่องอยู่นะคะ อีกหนึ่งชั่วโมงจ้ะ เจอกันที่ปารีสค่ะ